ถ้าคุณเห็นสุนัขเอ็นอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ และกำลังตามหายาคลายกล้ามเนื้อสุนัข เราขอให้คุณดูสิ่งที่อาจจะเป็นต้นเหตุของการอักเสบที่แท้จริงก่อนนะครับ ผู้เลี้ยงต้องคอยระวังเรื่องแรกนั่นคือ ไม่ให้น้องหมาออกกำลังกายมากเกินไป เพราะกล้ามเนื้อของน้องหมาอาจเกิดการบาดเจ็บได้ และในน้องหมาที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบ ข้อสะโพกเสื่อม ข้อเสื่อมอยู่ก่อนแล้ว ก็อาจจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นได้ รวมถึงควรสังเกตหากน้องหมามีอาการเหนื่อยหอบ ก็ควรหยุดการออกกำลังกายในทันที เพื่อป้องกันภาวะเป็นลมแดดหรือฮีทสโตรกนั่นเอง ในน้องหมาที่มีประวัติเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะครับ ผู้เลี้ยงก็ควรปรึกษาสัตวแพทย์ เพื่อวางแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสมก่อน และสิ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญอีกอย่างนึงก็คือ น้ำหนักเกินหรืออ้วนนั่นเอง คนเลี้ยงสุนัขจะชอบให้สุนัขอ้วนนะครับ เพราะดูน่ารักน่ากอด แต่นั่นเป็นสาเหตุของเอ็นอักเสบได้นั่นเองครับ การควบคุมน้ำหนักของน้องหมาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผู้เลี้ยงต้องใส่ใจดูแลหมาพันธุ์เล็กนะครับ ที่เสี่ยงเป็นโรคสะบ้าเคลื่อนนะครับ เป็นพิเศษเลย สำหรับการดูแลควบคุมน้ำหนักให้น้องหมาไม่มีภาวะน้ำหนักเกินนะครับ หรืออ้วนนะเกินมาตรฐานของสายพันธุ์ เพราะการที่น้องหมามีน้ำหนักมากเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลให้ข้อรับน้ำหนักมากเกินไปทำให้น้องหมาเสี่ยงเป็นโรคสะบ้าเสื่อมได้นะครับและในน้องหมาที่เป็นโรคสะบ้าเคลื่อนอยู่แล้วก็อาจทำให้อาการของน้องหมาเป็นหนักและทรมานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับ ผู้เลี้ยงที่เลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์เล็กจึงจำเป็นที่จะต้องควบคุมน้ำหนักของน้องหมาให้มีความสมส่วนอยู่เสมอ โดยเน้นอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง เรื่องอาหารและ สอง เรื่องการออกกำลังกายนะครับ ที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ โดยผู้เลี้ยงอาจจะต้องคำนวณปริมาณอาหารที่เหมาะสมในแต่ละวันให้น้องหมาอีกด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วในช่วงที่กำลังลดน้ำหนักให้น้องหมาอยู่หรือไดเอทเนี่ยนะ ไม่แนะนำให้ผู้เลี้ยงนะครับให้อาหารคนนะครับ หรือพวกขนมกับน้องหมานะครับ เพราะว่าอาหารคนและพวกขนมเนี่ยมันมีพลังงานมากเกินความจำเป็นของน้องหมานะครับ ทำให้เกิดไขมันสะสมแล้วก็อ้วนขึ้นได้นะครับ ถ้าน้องหมาของคุณมีปัญหาเรื่องเอ็นอักเสบ ข้อสะโพกเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขนะครับ แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยตรงนะครับ ทำให้เขาฟื้นตัวแล้วกลับมาเดินกลับมาวิ่งได้อีกครั้งนะครับ ด้วยรักและหวังดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ